สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้อาจจะลงคลิปบ่อยหน่อยนะครับผม เพราะปีที่แล้วห่างไปนานเลย ไม่ค่อยได้หาพระเลยนะครับ วันนี้จะพามาชมเหรียญ ที่ไม่ค่อยได้พบเจอกันนะครับ เหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับผม เหรียญหลวงพ่อโสธรออกปี14นะครับ วัดโสธรวรารามเลยนะครับ ออกปี14นะครับ พามาชมกันนะครับเผื่อเพื่อนๆเพิ่งเคยเห็นนะครับผม ไม่ค่อยได้พบเจอบ่อยๆนะครับพระพิมพ์นี้ สวยนะครับ ผิวหิ้งสภาพก็จะ 80% นะครับ ดู สระโอจะมีเส้นแตกนะครับ คำว่าโสนะครับ โสธรสระโอ จะมีปลายเส้นแตกนะครับ และตรงฐานก็จะมีเส้นขนแมวนะครับ แต่อันนี้ คราบผิวหิ้ง บดบังไว้นะครับผมเธอจะมองไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่ แต่เป็นพระที่แท้ดูง่ายนะครับ พระบ้านๆหิ้งๆเลยนะครับ หน้าตาอาจจะ โดนไปนิดนึงนะครับ แต่รวมๆแล้วพระสวย ธรรมชาติความเก่า ไม่กล้าล้างเลยครับ ล้างไปเดี๋ยวไม่สวย ไม่ชอบ ชอบผิวแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับ ดูง่ายดีนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้ออกปี14นะครับผม ท่านใดมีความรู้ก็ มาคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับ สนใจก็ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวให้เบอร์แอดไลน์นะครับผม สวยแท้ดูง่ายนะครับ เล่นพระหาพระก็เน้นดูเอาแท้ไว้ก่อนนะครับผม อันไหนผมรู้ผมก็จะมาแบ่งปันความรู้กันนะครับ อันไหนที่ผมยังไม่รู้ยังไม่แน่ใจผมก็ยังไม่กล้าลงคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ มีอะไรใหม่ๆก็จะเอามาให้ ชมกันนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะครับ ฝากช่องเล็กๆไว้สักช่องหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวปีนี้จะหาพระมาลงแบบจริงจังแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูได้ศึกษากันนะครับ ดูง่ายนะครับ ข้างหลังเหมือนอ๋อเม็ด ส่วนคลิปนี้ก็ สั้นหน่อยนะครับผม ลงคลิปไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับผม ผมก็อยากทำคลิปรวมเหมือนกันนะครับพระหลายๆองค์รวมคลิปเดียวเวลาก็จะได้นานๆหน่อยนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ขอให้เพื่อนๆได้ชมทีละองค์ไปก่อนนะครับผมต่อไปในอนาคตก็จะทำแบบคลิปรวมๆพระทีละ 3 4 5 องค์อะไรประมาณนี้นะครับผม นี่ พระดีที่น่าใช้นะครับผมหลวงพ่อโสธร ปี14นะครับออกวัดโสธรวรารามเลยนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ สวัสดีนะครับผมโชคดีเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ